ขนาด
เพราะว่าเราทำไอ้นี่ไง
ล้วงอะไรอ่ะ
พาไปวัดด้วยไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
พระไม่ให้ผ่านแล้วนะ
อุ้ยแรงมาก
ถ้าใครต้องการคนแบบนี้ เชิญมองมาที่ผมได้เลยครับผมว่างอยู่ครับผมโสดครับ
โอ้ยอยากจะบอกว่าปกติเนี่ยไม่เคยปอกมะม่วงให้หนุ่มคนไหนกินเลยนะแต่วันนี้พิเศษสุดๆขอเสนอตัวมาเองแบบที่ไม่ต้องมีใครร้องขอเพราะอยากเจอตัวจริงเสียงจริงกับเจ้าของฉายาเทพบุตรหน้าหวาน
โอ้สวัสดีครับผมทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้ย สวัสดีค่ะกำลังเอาใจน้องอิดเลยไม่เคยมีใครได้ทานเลยนะ
ไม่เคยเลยเคยแบบ
ไม่เคยปกติแล้วเขาปอกให้ทานไง
อ๋อ
ได้ข่าวว่าชอบใช่ไหมมะม่วงน้ำปลาหวาน
ชอบครับของโปรดมาก
ยืนเฉยๆไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันน้องอิด
ทำไมครับ ได้ครับผมต้องช่วยปอกด้วยใช่ไหม
ต้องช่วยปอกถนัดไหม
ปกติผมก็ไม่ปอกเองนะปกติก็มีคนปอกให้เหมือนกัน
อุ๊ย ใครอ่ะ
หืมบอกได้เหรอครับจริงๆไม่อยากบอกเลยครับ
ใครอ่ะพูดได้ อุ๊บอุ๊บ
แม่ครับแม่ปอกให้
แม่
<laughs> มันก็จะดูแบบเก๊ๆกังๆหน่อยนะ
นะคะ เราถนัดแบบไหน
เออเฉาะก็ได้
เขาเรียกว่าอะไรให้เฉาะให้สับเพราะอีฉันถนัดปอกมากกว่าเฉาะ
ยอมแบบ ให้เฉาะ
ดูลีลานิ้วไม่เอานะคะ นิ้วไม่เอานะคะ
หู
ระหว่างที่จะสัมไปเนี่ยกลัวจังเลยอ่ะกลัวมันจะเข้ามือจะรอดไหมอ่ะคุณผู้ชม
มีดมันอ่อนใช่
ผิดที่มีดไม่ได้ผิดที่อิดเนาะ
ใช่ครับ ใช่
มีดมันอ่อนแออ่อนแอก็แพ้ไปไม่เป็นไร
ได้ได้ งั้นเดี๋ยวอีกกินอย่างเดียวแล้วกัน
ได้อิดกินแต่พี่จัดการให้ปอกถนัดไหม
ได้ปกติผมก็ไม่ปอกเองนะ
ทำไมเราชอบทานมะม่วงน้ำปลาหวาน
ปกติตอนเด็กๆอ่ะอีกไม่ชอบกินของเปรี้ยวเลยครับแล้วก็มารู้ตัวอีกทีเนี่ยพอกินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยอะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเริ่มกินตั้งแต่ตอนไหนแต่คือตอนนี้ชอบกินมากจะมีร้านน้ำปลาหวานอยู่ที่นครปฐมใช่เป็นแบบเครื่องแบบแน่นๆเลยครับ
ร้านประจำหรอ
มีทั้งกุ้งตัวเล็กกุ้งตัวใหญ่มีซอยหอมมีใส่พริก
เรียกว่าเครื่องจัดเต็มเรียกว่าเครื่องจัดเต็ม
กระปุกซื้อมาถ้าไม่แบ่งกินนะอีกก็กินหมดเลยนะวันเดียวอ่ะใช่
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ใช่บางทีต้องเพลาๆอะครับตัดปัญหาด้วยการไม่ไปซื้อ
แล้วนอกจากมะม่วงน้ำปลาหวานเนี่ยอิดชอบกินอะไร
ก็จะชอบกินพวกแบบแกงป่าอาหารป่าครับอืม
แล้วถ้าเป็นกบนกอะไรอย่างเงี้ยทานได้
กบทอดกระเทียมนี่คือชอบเลย
แล้วถ้าเมนูพิเศษของอาหารป่าล่ะเผื่อแบบแฟนๆเขาฟังอยู่วันไหนแบบมาเขาจะได้แบบหอบหิ้วใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงมาฝากเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ชอบกินก็คือจะเป็นแบบกวางผัดเผ็ดก็ไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นถ้ามีโอกาสก็กินบ้างนิดหน่อย
เห็นบอกว่านอกจากงานแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย อีกหนึ่งอาชีพของเราอาชีพหลักเลย
ครับ ตอนนี้ก็รับราชการมาประมาณเข้าสู่ปีที่7แล้วครับไม่7ก็8อะไรประมาณนี้ครับเกือบ10ปีละอิดนะเคยไปร่วมงานกับที่วงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรแล้วก็เราก็คุ้นเคยกันพอเวลาแบบมีตำแหน่งว่างครับก็มีพี่ๆในวงเนี่ยมาบอกให้ไปลองสอบดูเป็นตำแหน่งนักร้องว่างครับเราก็เลยไป สมัครสอบดูครับหน้าที่ของเราก็คือสร้างความสุขให้ประชาชนเราก็จะมีเอาวงดนตรีนะครับเข้าไปตามโรงเรียนต่างๆด้วยไปให้ความรู้ทางด้านดนตรีครับ
คุณอิดระหว่างสัมไปอ่ะคุณอิดหยิบได้เลยนะสามารถหยิบได้เลยไม่ต้องเกรงใจพี่ล้างมือมาแล้วนะพี่ใส่ถุงมือของพี่ปลอดภัยอันนี้อิดแบ่งเวลายังไงอ่ะ
เกรงใจครับผม จริงๆมันไม่ได้ตรงกันนะครับเอาเวลาหลังราชการนะครับมารับงานนอกงานจริงๆมันก็จะเป็นงานช่วงตอนเย็นหรือไม่ก็กลางคืนงานวัดงานอะไรครับอีเวนต์ต่างๆที่จะมีตอนกลางคืน
ค่ะ แล้วเวลาที่เราเหมือนแบบไปร้องเพลงไปทัวร์ไปอย่างเงี้ยแฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้าง
ก็จะมีแฟนๆตามพื้นที่ต่างๆที่เขามาให้กำลังใจด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีแฟนคลับที่น่ารักน่ารักนะครับเตรียมไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีด้วย
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นแฟนคลับที่น่ารักมากๆเช่นกันก็คือทางบ้าน
เมาส์ไปเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
เมาส์ไปก่อน
ที่เขาอาจจะไม่ได้สะดวกไปหน้าเวที
มันคืออิสระมันคืออิสระเธอไม่ต้องสนใจ
โอเคครับอาจจะไม่ได้สะดวกไปหน้าเวทีเขาก็จะส่งแบบส่งพวงมาลัยไป <laughs> ส่งพวงมาลัยไป
เออ
เออครับ
ฉันเคยเหมือนกันแล้วเราอ่ะ
<laughs>
มันต้องแล้วอ่ะเธอมันความแซ่บมันต้องมา
อืม
เมื่อกี้เราไปถึงไหนแล้วนะขออนุญาต ทำไมตาหยีอ่ะ
อร่อยอร่อย
เมื่อกี้ทีมงานเขาบอกว่ามะม่วงไม่เปรี้ยวมาก
อร่อย <laughs> มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องเปรี้ยวๆครับถ้าไม่เปรี้ยวมันไม่อร่อย
นี่ลืมไปแล้วนะว่าไปทัวร์ที่ไหนยังไงแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
แฟนๆทางบ้านน่ารักเหมือนกันจะส่งกำลังใจมาให้หรือว่าพวงมาลัยเงี้ยครับถ้าเขาไปไม่ได้ครับ
พวงมาลัยเยอะมะ
เป็นช่วงที่โอกาสพิเศษหรือวาระสำคัญพิเศษอะไรเงี้ยครับก็จะเยอะเป็นพิเศษนิดนึง
อืม เคยมากสุด
ก็คือเกือบล้านอยู่นะครับ
ฮะ ฮะ ตอบครั้งนั้นครั้งหนึ่งคืนนั้น
ครั้งนั้นครั้งเดียวใช่
คือพวงเดียวเลยเหรอหรือว่ารวมคืนนั้นอ๋อ
รวมๆครับรวมทั้งงานใช่ครับ
เกือบล้านยังอยู่ไหมอะ
ใช้หมดแล้วครับ
แหล่งมากว่าม่วงติดคอแฟนคลับเราเขามีแบบชื่อด้อมอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นISF ครับ
ISF
มาจากอิสรพงศ์ Family
พอพูดถึงแฟนๆศิลปินหลายคนเนาะแฟนคลับเขาก็แบบว่าหวงของเราอะ
ครับ
หวงไหมนี่พี่จับตัวเธอได้เนาะ
ได้ได้ครับได้ครับได้
เดี๋ยวสนใจกันหน่อยดิแหม
ก็แอบมีห่วงนิดนึงก็อยากให้อยู่กับแฟนๆไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยครับ
เขามีเอ่ยปากกับเราหรอหรือว่าเราเคยมีท่าทีแล้ว
ก็มีอ่านคอมเมนต์อ่านอะไรเงี้ยครับ
เขาบอกเราว่ายังไงอย่าเพิ่งมีนะ
อย่าเพิ่งมีนะอยู่กับแฟนๆไปเรื่อยๆก่อน
แล้วตัวเราอยากมีไหม
พูดถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ขาดความรักนะครับความรักจากแฟนๆความรักจากคนรอบข้างที่แบบหวังดีกับเราสนับสนุนเราตอนนี้เราก็ทำงาน
อืม
ไปก่อนเพราะว่างานก็เยอะครับยังไม่มีเวลาให้กับเรื่องความรักเท่าไหร่
นี่ไม่ใช่แค่แบบหน้าหวานนะปากหวานด้วยมีความรัก กับแฟนๆอยู่แล้วต้องถามเจาะไปกว่านั้นยังโสดอยู่ไหมยังว่างอยู่ไหมนี่ถามให้แฟนๆเลยนะจริงๆกล้าฟันธง
โสด โสดครับผมโสดโสดมากๆครับผม ฟันธงได้ครับ
อะไรถ้ามีอ่ะเรามีสเปคของตัวเองไหมเงี้ย
เมื่อก่อนไม่เยอะต้องขาวต้องตัวเล็กอะไรเงี้ยครับสเปคครับผมสเปคครับความที่พอเราโตขึ้นด้วยความคิดเราก็เปลี่ยนไปครับตอนนี้ขอแค่คนที่คิดไปในทิศทางเดียวกับเราคุยกันรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับเราชอบแบบนั้นมากกว่า
สเปคเยอะหรือ สเปค อืม ปกติเราชอบแบบเข้าหาเขาหรือว่า ให้เขาเข้าหาเรา
จริงๆเป็นคนชอบให้เขาเข้าหามากกว่าจะไม่ถนัดที่จะไปเข้าหาเขาเพราะว่าเราเป็นคนขี้อายเราจะเป็นแนวที่แบบว่าหยั่งๆไปนิดนึงอ่ะมีคำถามหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้อะให้เขาตอบมาถ้ามันบ่งบอกว่าเฮ้ยเขาก็ชอบเราอะไรเงี้ยมี
เขาเรียกว่า เช็คความรู้สึก
ใช่ครับเราก็จะกล้าที่แบบเข้าหาเขา
ให้ประกาศหาผ่านสื่อผ่านตรงนี้เลยดีแฟนคลับเขาตีเราแล้วนะ
<laughs> ไม่เคยโปรโมทตัวเองแบบนี้ที่ไหนเลยไม่มีรายการแบบ
ตัวเอง ปกติโปรโมทแต่ผลงาน
ใช่ครับไม่เคยแบบเสนอขายตัวเองขนาดนี้ที่ไหนเลย
เอาวันนี้ขายตัวเองสักหน่อยเนาะ
ถ้าใครสนใจนะครับผมผู้ชายหน้าหวานผู้ชายเสียงหวานร้องเพลงเพราะสามารถกล่อมคุณนอนในตอนกลางคืนได้จะเอาอะไรก็หาให้ตามใจทุกอย่างจะไปกินอะไรเที่ยวที่ไหนบอกผมได้เลยถ้าใครต้องการคนแบบนี้ เชิญมองมาที่ผมได้เลยครับผมผมว่างอยู่ครับผมโสดครับ ผมว่างอยู่ครับผมโสดครับ ครับ
โอ้ย นี่ขนาดฟังอยู่ตรงนี้ยังเคลิ้มเลยนะ เพราะดูเขาเป็นแบบว่าอบอุ่นเอาใจทุกสิ่งอย่าง
จริงถ้ามีแฟนอ่ะผมจะเป็นคนที่ใส่ใจมากครับอยากจะให้เขามีความสุขคิดไว้แล้วว่าเดทแรกถ้ามีแฟนนะครับจะพาเขาไปวัดครับ
ที่เธอปกติก็จะพาไปดินเนอร์ร้านอาหารพาไปคาเฟ่อะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
ทำไมเราพาไปวัดอ่ะ
จะพาไปให้แบบพระท่านสแกนอะไรเงี้ยครับ
เขาจะสแกนยังไงอ่ะ
แบบว่าไปขอแบบขอพรพระอะไรเงี้ยถ้าพระคิดว่าเอ้ยคนนี้เขาดีนะอะไรเงี้ยเขาใช่นะพระก็คงแบบว่าอวยพรให้เราแบบไปกันได้ต่อ
เขาใช่นะ ปกติเขาจะตอบว่าให้เพื่อนสแกนให้พ่อแม่สแกนอันนี้คือ
อ่า
ให้พระสแกนถ้ามาขนาดนี้ไม่ต้องถามเลยว่าใช่สายมูไม่ใช่นะ
ก็นิดนึงครับก็นิดนึงครับ
ง่าย ง่าย ไม่นิดอันนี้พูดเลยไม่นิด เรามูถึงขั้นไหนคะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเดินสายประกวดร้องเพลงเนี่ยมีการมูเพื่อเป็นแรงเป็นกำลังใจแข่ง KPN Junior Award มันเป็นการแข่งขันที่ใหญ่มากเราเป็นถ้วยพระราชทานที่เป็นเกียรติประวัติของตัวเราแล้วก็ครอบครัวด้วย
แสดงว่าเหมือนเวลาเราขอก็คือได้ด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันโอเคสำหรับจิตใจเรา
ใช่ ของใหม่มาที่
อันนี้เพิ่งได้มาเหรอ
ใช่ครับผมกิจการ
อุ๊ย
ร่ำรวยเพราะว่าเราทำไอ้นี่ไง
ขนาด ล้วงอะไรอ่ะ
พระครับผมพระ
แหม เอ้ย
กิจการดีค้าขายร่ำรวยนะครับผม
เอาละ อันนี้สดๆร้อนๆเหรอ
ใช่ครับผมหลวงพ่อพอดีจังหวัดจันทบุรีต้องหวังพึ่งหลวงพ่อครับผมสาธุขอให้กิจการลูกร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆนะครับ
อันนี้ สาธุ ไม่ต้องถามเลยว่าใช่สายมูไม่ใช่นะ
ก็นิดหนึ่งครับก็นิดหนึ่งครับ
ง่าย ง่ายไม่นิดตอนนี้กำลังเล็งอยู่เผื่อที่จะแบบขายน้ำตาลดอกมะพร้าวไงโอ้ย
ขายอะไรครับ เฮ้ยเป็นยังไงครับน้ำตาลดอกมะพร้าวเนี่ยครับ
เธอมันเป็นน้ำตาลออร์แกนิกแท้ 100% ขอพื้นที่นิดนึงนะไหนๆก็มาแล้วอันเนี้ยเป็นแบบภูมิปัญญาของชาวบ้านแล้วก็คนเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยทานนะเพราะว่าค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยต่ำอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะอันนี้ไม่ได้โกหกไม่ต้องคัดออกเด้อ คัดออกทุกเด้ เรามีแบบบนบานศาลกล่าวไหมเพราะบางคนอาจจะแบบมูแค่ขอแต่ว่าไม่กล้าบน
ชอบบนเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็น
สามตัวบนสามตัวบน
แรงจูงใจไม่ใช่
ไม่ใช่
จะไปบ่อยๆก็คือไปที่พม่าครับไป
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นที่ประจำเหรอ
ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็จะไปทุกปีเพราะว่าพอเราขอได้เราก็บอกท่านว่าเราจะไปหาท่านที่เทพทันใจครับที่พม่า
ความรักไปแล้วงานราชการแล้วผลงานเพลง
เพลงล่าสุดนะครับเพื่อนรักที่เธอไม่รักครับผมเป็นเพลงช้าๆซึ้งๆเนื้อหาเพลงบาดลึกหัวใจมากๆ
พ่อสื่อคนนี้ คนกลางคนนี้ เพื่อนเธอคนนี้ อกหักบอกใครไม่ได้
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างพิเศษกว่าเพลงช้าอื่นๆที่เคยทำมาเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเข้มข้นขึ้นด้วยเนื้อหาของเพลงครับอิดว่ามันน่าจะตรงกับใครหลายๆคน
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเพราะเราคือหนึ่งในเจ้าพ่อล้านวิว
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนทุกๆผลงานเพลงด้วยครับผลงานเพลงนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแฟนๆชอบครับติดหนึ่งในมาแรงที่แบบว่าคนขอเข้าไปในสถานีวิทยุเยอะอะไรเงี้ยครับ
กี้ขอโทษนะระหว่างที่คุณอิดให้เราอะ
อ๋อ
คือติดมือไปด้วยคือตอนนี้น้ำปลาหวานอะ
ครับ <laughs>
ติดมือศิลปินของฉันไปด้วยเดี๋ยวจะมีผลงานอะไรใหม่ที่แบบต่อจากเพลงเนี้ย
ก็จะมีหลายๆแนวให้ติดตามน่าจะเปิดมาด้วยความสนุกสนานแต่ว่าอาจจะพิเศษกว่าแบบเพลงเร็วอื่นๆนอกจากเคยร้องเพลงเร็วแล้วเคยเต้นแล้วแต่ว่าปีนี้อาจจะมีอะไรพิเศษกว่านั้น
คุณอิด ถือน้ำทานได้นะอันนี้ขอทานไปก่อน
ครับ ได้ครับผม
ตอนนี้มะม่วงน้ำปลาหวานทำงานอีกสักพักจะขอไปเข้าห้องน้ำแล้วนะ POPNEWSUncut แปลว่าอิสระคล้ายๆกับอิสร์
ผมรอได้
อิสรพงศ์
อ่า
ที่แปลว่าอิสระ
ใช่ครับผม
เป็นไงล่ะ
ผลงานเพลงเร็วครับซึ่งอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้รับชมแต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
วันนี้เรามาเจอเจ้าพ่อแบบ MV ล้านวิวอยู่ในแวดวงการเพลงเนี้ยมานาน 14 ปีไหม
ตั้งแต่7 ขวบ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
หุยจะดีอะครับ
เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
33ครับ
อ่ะ33 ลบ 7 26โห 26 ปีเรียกว่าประสบการณ์เท่าอายุพี่เลยค่ะ
26 จริงเหรอครับ
อันนี้เรียกพี่เป็นงั้นแหละจริงก็ประมาณนั้นใช่เท่ากันเลย
พาไปวัดด้วยไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
พระไม่ให้ผ่านแล้วนะ
อุ้ยแรงมาก มีเกมให้เล่นทายชื่อเพลงนะว่าเป็นเพลงอะไรแล้วก็ร้องท่อนฮุกแล้วกันเราจะให้ทายด้วยกัน10เพลงภายในระยะเวลา2
ครับ ครับ
นาทีถ้าถูกโปรโมทเท่าไหร่อย่าโปรโมทอะไรโปรโมทเลยให้เต็มที่จุกๆแน่นๆพร้อมนะเริ่มนะเอาเลยนะแล้วมันเฉลยอยู่ตรงนี้นะฉันก็กลัวเธอเห็นเหลือเกินเอาเลยค่ะเพลงแรก
ครับ พร้อมครับ ได้เลย ช่อเนื้อทองครับ
เร็วสิร้อง
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ชายพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวไม่ทัน
อุ้ย
2 นาทีครับ
อ่ะเร็วเร็วค่ะ
อ้อนแม่กินกุ้งแช่
ถูก
กุ้งแช่กุ้งแช่อ้อนแม่ไปกินกุ้งแช่ได้กินแต่ข้าวไข่เจียว ผ่านเพลงของน้องแต่ร้องไม่ได้อะร้องไม่ได้ผ่าน
ถูก เอาลงไม่ได้ค่ะข้ามข้ามค่ะ
บุญพลาย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อว่าป่ะ
เอาเลยค่ะ อ่ะไปเร็วค่ะไปเร็วคุณอิดแอบดูเฉลยปะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาได้ไหมได้ไหมเร็ว
อะไรวะเนี่ยผ่านงานแต่งคนจน
ไปค่ะ
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา โอ้ย
เอาไปค่ะไม่ มาช่วยเปิดได้ไงเดี๋ยวก่อนนะฉันก็เปิดให้ไม่ได้เหมือนกันนะ
เนี่ยจะไม่ทันเพราะเปิดช้าเนี่ย คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ไป
ไปค่ะ กี่เพลงแล้วโอ้โหฉันต้องโทษทีมงานแล้วแหละอ่ะ
กรุณาฟังให้จบกรุณาฟังฉันให้จบจบจบ
เอาเลยค่ะ โอ๊ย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 
อุ้ย
เราต่อให้30วิแล้วว่ะค่ะ
รักคุณยิ่งกว่าใคร
มาค่ะ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใครไปอุ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้สุ่มเสี่ยงมากเลยอ่ะ
อะไรอะไร เฮ้ยไม่
ขอให้รวย
โอ้ใจไม่ดีเลย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ไป
ไป
อันนี้ถ้าตอบไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะ
อันนี้คือเราตอบไม่ได้สอบตก
ตัวเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอตัวทำเพื่อชาติหัวใจพี่ทำเพื่อเธอก่อนขี้ฟ้าครับ
ค่ะ นะฉันไปถึง โอ๊ยอันนี้เธอแอบดูปะเนี่ยแอบดูปะ
สิฮักเจ้าหน่อยๆให้เจ็บน้อยๆคือทอดค่อยๆบ่ซ้ำอ้อยให้รำคาญ
นี่เราร้องได้ทุกเพลงเลยอ่ะเขาร้องได้ทุกเพลงเลยอ่ะ
ได้ไหม
แต่บอกเลยว่าเก่งมากถ้าถูกถ้าผ่านให้โปรโมทแบบได้เต็มที่
ฝากผลงานล่าสุดนะครับ เพื่อนรักที่เธอไม่รักนะครับ
เฮ้ยยังไงอ่ะลืมเหรอ
เพื่อนรักที่เธอไม่รักนะครับก็ฝากไว้ด้วยซิงเกิลล่าสุดของอิดนะครับแล้วก็ภายในปีนี้จะมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังเรื่อยๆนะครับฝากติดตามผลงานของอิดตลอดทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ยังมีซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วจะมีละครตอนเย็นช่วงค่ำๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วยครับก็ฝากไว้ด้วยฝากช่องทางการติดตามนะครับเพจอิดอิสรพงศ์แกรมมี่โกลด์ครับหรือว่าจะไปดู YouTube ดู MV สวยๆของอิดนะครับได้ทาง GRAMMY GOLD Official ครับฝากไว้ด้วยครับ
IG ล่ะ IG
IG ก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ id_issarapong ครับ id_อิสรพงศ์ครับฝากติดตามด้วยครับใช่
อันไม่กับหูสักหน่อยไหมล่ะ
น้ำพริกกากหมูด้วยนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ในแฟนเพจนะครับอิดอิสรพงศ์แกรมมี่โกลด์ครับ
ฝากด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าว
น้ำตาลดอกมะพร้าวนะครับของพี่เปิ้ลนะครับผมก็ ทางไหนนะครับผม
โคตรดี Healthy นะคะ
โคตรดี Healthy นะครับสามารถไปดูกันได้
ไปดูกันได้ วันนี้เขาเรียกว่าเราก็อัปเดตกันมาครบถ้วนสนุกสนาน เราจะทิ้งท้ายกันแบบสวัสดีล่ำลากันธรรมดาไม่ได้นะแชมป์14
ครับ
สมัยของเราต้องทำงาน
ทำอะไรครับผม
แต่งกันสดๆเลยให้ POPNEWSUncut ของเราสักหน่อย
แต่งเพลงใช่ไหมครับ
ใช่แต่งงานน่ะ
อ่า อุ้ย
ไม่ดีเนาะ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำไมดูเลิกเหรอ
ขอเวลาคิดแป๊บหนึ่ง
ก็คือน้องอีกก็คือจะแบบว่าคิดไปอะไรไป Pop News Uncut นะ
อ่า ครับผมครับ พูดไปก่อนครับพูดไปก่อนครับพูดไปเรื่อยๆครับครับ
Pop News Uncut ให้พูดไปเรื่อยๆให้ระหว่างนี้น้องอีกคิดเนาะระหว่างนี้ก็พูดไปชิมไปโคตรดี Healthy นะอย่าลืม ไปอุดหนุนกันได้
ได้มา
ได้แล้วนะโอ๊ยไวมากนี่เวลาไปไม่ทำเวลาได้ดีมาก
ครับ ไม่ได้กดดัน
ไม่ได้กดดันเพราะว่าเดี๋ยวอีกจะไปแล้วเนี่ยทำเวลาได้ดีมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เปิ้ลนะคะและน้องอิดจะร่ำลากันไปนะคะด้วยบทเพลงอันไพเราะสดๆตรงนี้เลยนะคะจากน้องอิสร์ อิสรพงศ์
ครับผมก็จะเป็นแหล่นะครับพบกับรายการอารมณ์ชิวๆรายการ POPNEWSUncut นั่นนาล้วงลึกความลับ ของเหล่าดาราศิลปินมากหน้าก็มานั่งคุยพิธีกรน่ารักเป็นหนักเป็นหนาพูดแล้วอย่าหา ว่าพูดเกินไปเปิดPPTV อย่าลังเลใจห้าให้ห้าให้เอ้าหุยเล่หุย
ขอเพลงนี้เพลงนี้ปะเพลง
ร่างกายต้องการแฟน
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเนี่ยนักร้องคนนี้เขาดีดีดี
ใช่เสียงดีหน้าตาดีนิสัยดี
เขาบอกนักร้องคนนี้เป็นไงใครอ่ะใครเนาะ
น้องอีดเฮ้ยทำไมชื่อเหมือนกันเลยอ่ะ
น้องอิด อ่ะ อิด
อิดมอน
เขาบอกว่าของน้องอิดบอลเอาสักหน่อย
มาบวกกันมาเอามาเอารักมาบวกกันมาร่างกายกำลังอยากได้คำว่ารัก
ไหนเต้นไงนะขอ
มาบวกกันมา เอามาต้องการมีแฟนมากๆเอาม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 าบวกกันร่างกายต้องการแฟน